นำนำเส้นใหญ่เนี่ยไปขี้เส้นอย่างนี้ขี้เส้นออกมาหมดแล้วนะคะ ใช้ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะนะวันนี้ว่าใช้เส้นเยอะ โอ้ย หกเส้น ใช้ผงรสไก่ปรุงธรรมชาตินะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาวสองเทใจสองช้อนชา น้ำส้มน้ำส้มสายชูครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลหล่อฮังกล้วยสองช้อนชา นำคะน้าไปลวกนะคะ เส้นใหญ่ลงไปแล้วก็ผัดนะ ใส่คะน้าที่ลวก เส้นใหญ่ผัดคะน้า อกไก่ก็เสร็จแล้วนะ